มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เอางี้นะครับ ก็คือใช้คำว่าค่อยๆ ดีขึ้นแน่นอนแหละ ทุกคนพอผ่านช่วงเวลาที่มันหนักหน่วงแล้วก็ยากที่สุดมาแล้วเนี่ย ถามว่าดีขึ้นไหมมันก็ค่อยๆ ดีขึ้นนะครับผมตาม ช่วงเวลาแล้วก็คือชีวิตเราก็ต้องไปต่อด้วยแหละนะครับผมก็มีหลายๆอย่างที่ต้องทำใช่ไหมก็ต้องมีงานต้องมาออกงานต้องถ่ายซีรีส์ต้องทำอะไรหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ย ถามว่ามันก็ค่อยๆที่จะพยายามที่จะ ฟื้นตัวเองขึ้นมาทั้งเพื่อตัวเองด้วยนะครับผมแล้วก็ไม่ได้พูดให้ดูหล่อแต่ก็เพื่อครอบครัวด้วยนะครับทั้งพี่ทั้งน้อง อะไรอย่างเงี้ยผมก็ขอบคุณผมก็หมายถึงว่า พูดกับเฟย์ส่วนตัวด้วยว่าผมก็ขอบคุณเฟย์มากๆผมรู้สึกแบบ appreciate มากๆในสิ่งที่เฟย์แบบ คอย support ไม่ใช่แค่ผมอะแต่ว่า support ครอบครัวผมด้วยทั้งหน่องพัดแล้วก็วันใหม่อะไรอย่างเงี้ยสาลี่อะ ก็อร่อยดีครับแต่ว่าเสียดายเขาดันปอกเปลือกสีเหลืองออกปกติชอบกินเปลือกสีเหลือง เออใช่คืออันนี้หมายถึงว่าอันนี้ก็คือผมมีปกติเองโดยปกติทุกคนเขากินสาลี่เขาจะปอกเปลือกออกแต่เวลาที่แม่ปอกให้กินอ่ะแม่จะไม่ปอกเปลือกออก แค่ฝานให้ เพราะว่าผมชอบกินเปลือกสาลี่ เออ แต่ก็อร่อยเหมือนกันอร่อยเหมือนกัน <laughs> ก็แล้วแต่ มันมีสารอาหารอยู่แต่ว่าความจริงแล้วแต่คนชอบผมแค่ชอบ texture มันเฉยๆแต่ว่าอันนี้ก็พูดจริงๆแบบไม่ได้พูดเพื่อสร้าง moment อะไรแต่ว่าครั้งแรกที่ เปิดตู้เย็นแล้วเห็นกล่องสาลี่ของเขาอะผมก็ยิ้มแบบน้ำตาคลอเหมือนกันก็คือแบบดีใจด้วยที่เฟย์เขาแบบ นึกถึงทำให้แล้วก็ คิดถึงแม่ด้วย